สิบห้านะครับสิบสองก็จะมีการแข่งขัน
เอา เอาแล้วสิ
ฟุตซอลเซปักตะกร้อที่กลุ่มหนองมะละเว
นวดพี่น้องเว้ยนวดนวด
นะครับการ
ต้องเข้ายา สวัสดีครับพี่น้องครับ ผู้ที่เขามารับชมช่องผู้ใหญ่แปลกวาสะเถาะ ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ หลังจากที่พักไปหลายมื้อ เมื่อบ้านก็ไปสำรวจสำรวจพื้นที่สนามแล้วก็ไปย่างเลาะ ลงซ้อมยังงอกแจ๊กแงกเด่นนะครับพี่น้องช่วงนี้ มีรายการฟุตบอลอาวุโสเนี่ยมีรายการเล็กน้อย มื้อนี้ก็ คือเก่าแล้วครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับต่อจากคลิปเมื่อวานนี้ ไปซ้อม ทีม ท้องที่ท้องที่ท้องถิ่น ครับ นะครับมื้อนี้ไปซ้อม ลงทีมซ้อมก่อนนี้สิแข่งวันที่สาม ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางครับผม กับทีมงานของเขาล่ะคุณนายโฮ ผมมีผู้ทายกล้องจับกล้องให้ครับคุณนายโฮ ยังไงคุณนายโฮครับพูดคุณนายโฮ
Good night.
นายโฮคุณนายโฮไปนำ เดินทางประมาณสามสิบกิโลครับจากบ้าน ไปเบิ่งทีมงานซ้อมเข้ากันจักหน่อยครับเพราะมันไกล เหลืออีกสองแมตช์ก็สิแล้วครับในเข้ารอบ ช่วงนี้ฝนก็ตกดูเนี่ยอะไร จักพายุยังเขา เขาสะเขาไส้พายุก็เลย เบิ่งบรรยากาศทางครับ ก็แล้วจากเที่ยววันทางก็เลย เอาไปขายใช้มันนี่ก็เลย ไปพี่น้องเขาเดินทางต่อ จักหน่อยก็ฮอดเพราะว่าพายุสิเข้า เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับน้ำค้างสนามเนี่ยน้ำมือ ไปไปยังก่อนเขาไปส่งของก่อนสิ เพราะว่าไปส่งของก่อน ส่งของเราจังมา ซื้อ ส่งของจากข้าวก่อน ส่งของเราจะมาสนามครับ ถ่ายบรรยากาศให้หน้าคุณนายมื้อนี้คุณนายโง่ ย่ำเตะย่ำเขาเตะถ่ายวิดีโอช็อตละสามนาทีให้ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เพราะว่าเขาบ่ได้เบิ่ง ไปพี่น้องยังว่ากัน เอา ได้ บรรยากาศฝนคือสิตกบัดนี้ โอ้ยเมฆพี่น้องเอ้ยพุ่นขนาดอยู่ ในรถเด้นี่ อยู่ตลาด มันจะได้ซ้อมบ่น้อ
ห้านะครับสิบสองก็จะมีการแข่งขัน
เอา เอาแล้วติ
ฟุตซอลเซปักตะกร้อที่บึงหนองบัวระเว
นวดพี่น้องเอ้ยนวดนวด
นะครับกลางคืนก็จะมีมหกรรมอาหาร
ต้องเข้ายาตัวบ่เข้ายาบ่ได้
ดนตรีคอนเสิร์ตนะครับเครื่องดื่มเย็นๆนะครับตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ทุกวันยกเว้นวันที่
เข้ายาพี่น้องเอ้ย
สิบสี่
เนี่ยบอลผู้เฒ่ามันต้องล็อก
นะครับวันที่สิบสาม ตุลานะครับช่วงกลางวันก็จะมีการแข่งขันฟุตฟุตซอลกับเซปักตะกร้อ นะครับ สิบสี่ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีการแข่งขันกีฬามวยไทยนะครับ ชิงแชมป์หลายรุ่นด้วยกันนะครับชิงแชมป์หลายรุ่นด้วยกัน
นี่บอกมวย
โดยคู่เอกนั้นก็จะเป็น มวยเดือด นะครับของช่องเจ็ดสี นะครับ ก็ ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวน พี่น้องนะครับชาวหนองบัวระเวบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็ร่วมชมร่วมเชียร์ นะครับคู่เอกนะครับก็จะเป็น เพชรศิลาชอชนานันท์นะครับ จะพบกับเด่นอุดร วอคงพิเศษยิมนะครับคู่เอกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ นะครับคู่คู่รองก็จะเป็น มวยยักษ์ชนยักษ์นะครับคู่นี้มี มัดจำกันแล้ว หกหมื่น นะครับ คิตตี้บอพานิชพบเพชรใหม่เสียโป้โคราชนะครับนี่คือคู่รองนะครับแล้วก็ชิงแชมป์หลายคู่ด้วยกันนะครับชิงแชมป์หลายคู่ด้วยกัน มวยหญิงก็จะมีอยู่ประมาณสี่คู่นะครับสี่คู่ รับรองว่ามันดุเดือดแน่นอนนะครับ ส่วนวันที่สิบห้านั้นก็จะมีการแข่งขันกีฬาเรือ เรือยาวประเพณี นะครับของอำเภอหนองบัวระเวซึ่งจะเป็นปีแรกนะครับปีแรก ปีนี้เราจัดสิบฝีพายก่อนนะครับสิบฝีพายไม่เกินสิบห้าฝีพาย นะครับที่บึงหนองบัวระเวเริ่มตั้งแต่ห้าโมงถึงสิบ แปดนาฬิกานะครับเป็นต้นไป นะครับช่วงเย็นก็จะพบกับอาหารดนตรีคอนเสิร์ตนะครับนั่งรับประทานอาหารฟังคอนเสิร์ต
ไปพออยู่สนามพี่น้อง
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่โก้น่ะมีบ้านไหมน่ะ
แล้วผู้ซอยเด้ผู้ซอยเป็นผู้หญิงติ
นี่สี่สิบ
โอ้ย
สี่สิบเอ็ดเด้น่ะ
ข้าวหน้าหาผู้ชาย
คือเพิ่นเล่นง่ายเพิ่นบ่จำเป็นต้อง บ่จำเป็นต้องเรียน ล็อก บ่ได้เรียนเรื่อย มันเบียดบ่สูง ถ้าเรียนเรื่อยๆมันก็สู้อยู่แม่นเราเรียนเรื่อยๆแต่เราบ่ได้เรียน เพิ่นว่าสี่เท่าน่ะเขาก็พอไปได้อยู่แต่ว่ากำลัง
เหงา กระเบิ้งเพิ่นเปียง ครับครับผม
ผู้ใดอยู่บ้านไหนก็
เอา
อย่าลืมบอกหมู่บอกพวกไว้
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ซ้อมเมียครับ เดี๋ยววันที่สามแข่งครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องฟังไปรับชมเบิ่ง เป็นไง ปีเตอร์ <laughs> เมียเห็นบ่เมียก็สู้ได้คือเก่าล่ะ ทีมหนองบัวระเว คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อครับผู้ใหญ่แปลกวาสันเถาะ สวัสดีครับพบกันไหมครับ